สมธรรมชัยอัญเชิญหลวงปู่ทองคําพระถมฤกษ์แห่งปรากฏการประวัติศาสตร์เริ่มขึ้นในพิธีหล่อรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารด้วยทองคําขนาดหนึ่งเท่าครึ่งขององค์จริงในวันมาคะบูชาวันที่25กุมภาพันธ์พุทธศักราช2537 เหตุอัศจรรย์ที่นำมาซึ่งความพลื้องตีติบุบัติขึ้นโดยมีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาสีเจริญเป็นประธาน ปีที่ตรึงตาได้ดำเนินมาบรรจบด้วยเหตุอัศจรรย์อีกครั้งเมื่อพระเดชพ,พระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยและสิทยานุสิทธ์ทั่วโลกปรารถนาแสดงความกตัญญูบูชาและประกาศบาร,รมีธรรมมหาปูชนียาจารย์ให้เลื่องลือไกลการเดินทุดงธรรมชัยอันเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราโมายจากมหาวิหารพระมงคลเทพมุตีวัดพระธรรมกายไปประดิษฐานณพระมหาเจดีมหารัชมงคลวัดปากน้ำภาษีเจริญจึงอุบัติขึ้นและในวาระอันเป็นมงคลพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีได้มีความปรารถนาน้อมบูชาธรรมแด่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ซึ่งมีฐานะเป็นพระอุปชาของท่านในคราวเดียวกันเมื่อเหตุอัศจรรย์ทั้งสองวาระมาบรรจบกันมหาปีติเกินพรณนา,นาจึงปรากฏสู่มหาชน ช่วงเวลาประวัติศาสตร์เริ่มต้นขึ้นเมื่อเทวรสอันเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารงดงามสง่าในท่ามกลางพุทธบุตรกองพันอันเชิญ1,500รูปที่รายล้อมดังประกาศถึงความพร้อมในการอันเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปสู่จุดหมาย วันจันทร์ที่2เมษา,ายนพุทธศักราช2555วันแรกของการเดินทุดงธรรมชัยอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดพพระคุณหลวงปู่จากวัดพระธรรมกายมุ่งสู่สนามกีฬากองทัพอากาศทูฟาเตมีวันที่สรัทธาภาษาทะล้นใจปรากฏต่อเนื่องเนื่อนนานนับตั้งแต่ก้าแรกที่พุทธบุตรกอง 1000, พันอัญเชิญ1,500รูป ได้ก้าวตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคําด้วยการนําของพระเดชพระคุณพระธรรมปีดกเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีและพระเดชพระคุณพระราชริยตสุธีเจ้าคณะจังหวัดลบบุรีทุกอนุวินาทีมีแต่ความคลื่นปีติและภาคภูมิใจ ปรากฏการประวัติศาสตร์ในการอันเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่จากสถานที่สื่อสารวิชาธรรมกายวัดพระธรรมกายไปประดิษฐา,านณสถานที่ที่ท่านปากหลักเผยแผ่วิชาธรรมกายวัดปากน้ำภาษีเจริญอุบัติขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกและจกะักรวาลเมื่อสิทธิอนุสิทธิ์ได้ทราบถึงความอัศจรรย์ยิ่งย้ำให้ตื้นตัน จนกลั้นความรู้สึกเต็มตื้นไว้ไม่อยู่ตลอดเส้นทางในการอัญเชิญจึงได้ยินเสียงสาธุการดังเนื่องไม่ขาดสายซึ่งได้ยังศรัทธาให้ผู้มีบุญทั้งหลายที่ได้ผ่านพบเกิดความปีติยินดีและเกิดความพัจันใจไม่ต่างกัน ลมเป็นกันรูปชีวิตนำนี้ไปราบรื่นไรเงินงนาขอบคุณช่วยนุน ภาพทีปรากฏให้มหาชนได้ทัศนาสร้างมหาปิติให้บังเกิดอย่างฉับพลันตลอดระยะทาง17.3กิโลเมตรในวันแรกของการเดินทุดงธรรมชัยนับตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงก้าวสุดท้ายที่สนามกีฬาคองทัพอากาศทูปะเตมีได้มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมโปรยกลีบกุหลาบ และร่วมอุปถัมภต้องรับคณะพระธุดงค์อย่างเดืองแน่นด้วยความชื่นชมอนุโมทนาในทุกย่างก้าวของพุทธบุตรกองพันธ์อันเชิญด้วยความชื่นชมอนุโมทนาในทุกย่างก้าวของพุทธบุตรกองพันธ์อันเชิญที่เตรียมไปด้วยความตั้งใจในการแสดงความกตัญญูบูชาเพื่อประกาศบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์ และเพื่อสารฝันพระเดชพระคุณประเทพยานมหาหมุนีให้เป็นผลสำเร็จการแสดงความกตัญญูบูชาเพื่อประกาศบารมีธรรมมหาภูชนียาจารย์ ดำเนินอย่างต่อเนื่องเข้าสู่วันที่สองของการเดินทุดงธรรมชัยอันเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่จากสนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีมุ่งสู่โรงเรียนสารวิทยาในวันอังคารที่สมเมษายนพุทธศักราช2555เหล่าสิทธิานุสิทธ์ลูกหลานหลวงปู่ ตางจดจอร,รอช่วงเวลาสำคัญให้ดำเนินมาถึงเบื้องหน้าของตนเมื่อได้พบได้เห็นต่างปรารถนาหยุดช่วงเวลาแห่งความปลาบปลื้มใจให้คงอยู่นานเท่านานความงดงามสง่าของรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่เคลื่อนผ่านสร้างความเลื่อมใสศรัทธาพร้อมนำํำพาความอัศจรรย์ใจมาให้ญาติโยมทั้งหลาย ตลอดเส้นทางการอันเชิญได้มีประชาชนผู้ทราบข่าวและชาวบ้านผู้อยู่อาศัยในชุมชนมาร่วมสั่งสมมหาผุ้สนครั้งยิ่งใหญ่อย่างแน่นขนดาดบางได้เดินทางมาจากต่างจังหวัดจากทุกภูมิภาคทั่วไทยบางก็บินตรงมาจากต่างประเทศเพื่อมาร่วมเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ในการเดินทุดงธรรมชัยอันเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ร่วมกัน ยิ่งได้เห็นญาติโยมทั้งหลายมาพร้อมเพรียงกันเช่นนี้ก็ยิ่งให้อัศจรรย์ใจและให้ประจักษ์แจ้งแก่ใจว่าบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารได้นำความรุ่งเรืองมาสู่พระพุทธศาสนาบนแผ่นดินไทยฉันเฝ้ารอเวลานี้มาแสนนานเพื่อได้เห็นภาพบุญอันงด Roy right. อดระยะทาง13.2กิโลเมตรมุ่งสู่โรงเรียนสาระวิทยาทุกดวงใจถูกห้อมรวมให้มีความปีติสุขเป็นอารมณ์เป็นผู้มีความเคารพนอบนบบูชาในพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงสิ่งที่ขอให้เกิดความประทับใจนอกจากรอยยิ้มของญาติโยมคือความส,มบสงบเสงี่ยมสง่างามของพุทธบุตรกองพันอัญเชิญ1,500รูป ทุกภาพที่ปรากฏจึงจูงใจผู้พบเห็นให้เกิดภาษาท้ศัทธา,าและปรารถนาเข้ามามีส่วนร่วมในการจันลงรักษาพระพุทธศาสนาร่วมกัน การเดินทุดงธรรมชัยอันเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่จากโรงเรียนสาระวิทยามุ่งสู่สนามเทพหัสดินในวันที่สของการเดินทุดงธรรมชัยตรงกับวันพุทธที่สเมษายนพุทธศักราช5 5 5 5าดำเนินอย่างต่อเนื่องท่ามกลางความเลื่อมใสศรัทธ,ธาอย่างท่วมท้นจากมหาชนทุกสระติ งามสง่าของพระเดชพระคุณหลวงปู่องคําบนเทวรสสร้างความเต็มตื้นให้เกิดขึ้นในทันใดมหาปีติที่บังเกิดเกินกว่าจะหาถ้อยคําใดมาพรรณนาได้ความสุขที่ได้สัมผัสสุขเหนือสิ่งอื่นใดและจะเป็นมหาปีติที่ตรึงตราในใจไม่มีวันจาก ความรู้สึกเช่นนี้บังเกิดขึ้นด้วยพลานุภาพของพระเดชพระพุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารผสานด้วยความตั้งใจอย่างแน่วแน่ของพุทธบุตรผู้ก้าวย่างอย่างองอาจสง่าง,งามและความเคารพนอบนบในพระรัชนาถัยของเหล่าพุทธศาสนิกชน ุระพาสาความสงบเสงี่ยบสง่างามของพุทธบุตรกองพันธ์อันเชิญผู้ถือธุรงภวัดจะริกตามคำสอนพระพุทธองค์ได้สร้างศรัทธาภาษาทะให้ผู้มาร่วมโปรยกลีบุหลาบน,นานาพันธุ์อย่างต่อเนื่องเลิ่นนาน ตลอดระยะทาง16.4กิโลเมตรจากโรงเรียนสารวิทยามุ่งสู่สนามเทพพัสดินจึงเต็มตื้นไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขที่ขยายครอบคลุมทุกพื้นที่โดยมีประชาชนออกมาร่วมอันเชิญอย่างเลืองแน่นตลอดแนวถนนด้วยความเบิกบานปรากฏการณ์ในครั้งนี้สร้างความอัศจรรย์ใจให้แก่ผู้คนที่สัญจรไปมา รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตางเกิดความตื่นตัวและแปรเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นดีใจที่ได้เห็นพุทธบุตรกองทันอัญเชิญเดินธุดงธรรมชัยอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่เคลื่อนผ่านย่านกลางเมืองกรุงเทพมหานคร ในวาระอันเป็นมงคลพุทธบริษัท4ได้มาพร้อมเพรียงกันณนะสนามเทพหัสดินด้วยการนำของพระเดชพระคุณพระธรรมกิติวง์เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหารที่ได้เมตตานำพาผู้มีบุญทุกท่านร่วมประกอบพิธีกรรมสำคัญในพิธีจุดประทีปโคมลานและจุดปลุกถวายเป็นพุทธบูชาฉลองพุทธชยันตี 2,600ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระมรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและแสดงความกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารค่ำคืนแห่งความปลื้มปีติอินดีได้สร้างประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้นย่านกลางเมืองกรุงเทพ,พมหานครเมื่อประทีปโคลลานนับหมื่น สว่างสวัยทั่วสนามเทพหัสดินและพระอันตรการตาให้ถูกจุดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เพื่อฉลองชัยถวายเป็นพุทธบูชา การเดินธุดงธรรมชัยอันเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่คืออีกวันประวัติศาสตร์ที่เหล่าสิทธิานุสิทธิ์จะประทับไว้ในความทรงจำในวันพฤหัส,สบดีที่5เมษายนพุทธศักราชส5 5 5บนระยะทาง5.5กิโลเมตรพุทธบุตรกองพันอันเชิญ1น0 0รูปได้เดินธุดงธรรมชัย ผ่านย่านกลางเมืองกรุงเทพมหานครจากสนามเทพหัสดินมุ่งสู่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยตลอดเส้นทางประชาชนได้แห่แหนมาร่วมอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่และร่วมโปรยกลีบกุหลาบต้อนรับคณะพระธุดงค์อย่างแน่นขนาด พบสร้างศรัทธาภาษาทะล้นใจน้อมนําให้ผู้มีศรัทธาอยู่ก่อนแล้วทับทวีศรัทธาแม้แต่นักท่องเที่ยวที่ไม่เคยพบก็สบโอกาสมาปฏบิบัติบูชาพร้อมกันแสดงให้ประจักษ์ว่าศาสนาไม่มีการแบ่งแยกภาษาหรือเผ่าพัานธุ์ทุกคนสามารถมาสั่งสมความดีร่วมกันได้เพื่อสร้างสุขจากภายใน อันจะขยายเป็นสันติภาพที่แท้จริง เชื้อชาติต่างภาษาในครั้งนี้ได้สะกดตาตรึงใจผู้พบเห็นให้บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธ,ธาในพระรัตนตรยัยและเป็นการจุดประกายให้คนไทยหันมาตระหนักถึงหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ในการจัดลมพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง เมื่อก้าวสู่วันฉลองชัยพุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศได้เดินทางมาร่วมอันเชิญและร่วมโปรยกลีบกุหลาบต้อนรับคณะพระธุดงอย่างเนืองแน่นในวันสุดท้ายวันศุกร์ที่6เมษายนพุทธศักราชส5 5 5ตลอดระยะทาง6.6กิโลเมตรที่เทวรถอันเชิญพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำ เลื่อนนำพุทธบุตรกองพันอันเชิญ1500รูปคือความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจริงในยุคป,ปัจจุบันประชาชนผู้ร่วมอันเชิญคือประจักษ์พยานความรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาด้วยปรากฏการเช่นนี้ไม่เคยปรากฏมาก่อนเนื่องจากไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีพระภิกษุสามเณร1น0 0รูปก้าวเดินทุดงธรรมชัยด้วยลักษณะ การก้าวย่างยางสงบสำรวมพร้อมบำเพ็ญสมณธรรมไปตลอดเส้นทางผ่านย่านชุมชนกรุงเทพมหานครสิ่งนี้จึงถือเป็นสิ่งอัศจรรย์น้อมนำจิตใจผู้พบเห็นให้เกิดกุศลศรัทธาและเป็นการพลิกฟื้นนำพาศีลธรรมกลับคืนมาสู่สังคมเมือง เวลาแห่งการฉลองชัยดำเนินมาถึงเมื่อเทวรถอันเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่เรื่อนเข้าสู่วัดปากน้ำภาษีเจริญและกองพันอันเชิญได้จาริกสู่จุดหมายด้วยการนำของพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณหลวงพ่อทัตตะจีโว สิทธยานุสิทธิ์ลูกหลานหลวงปู่ผู้มาประชุมรวมกันที่วัดปากน้ำภาษีเจริญได้ร่วมเป็นประจักพยานในการอันเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารขึ้นสถิตประดิษฐานภายในพระมหาเจดีมหารัชมงคล ด้วยการนำของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ที่ได้เมตตามาเป็นประธานนำพาสิยานุสิทธ์ลูกหลานหลวงปู่ร่วมประกอบพิธีกรรมสำคัญในช่วงเวลาอันเป็นมงคลตลอดระยะเวลา5วันบนระยะทาง59กิโลเมตรพุทธบุตรกองพันอันเชิญ1น0 0รูป ได้ก้าวเดินธุดงมธรรมชัยอันเชิญรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยความมุ่งมั่นเพียนสารฝันพระเดชพระคุณพระเทพยานมหาหมุนีหลวงพ่อธรรมชโยให้สมประสงค์และความตั้งใจในครั้งนี้ได้สำทริ์ผลอย่างอัศจรรย์ในการแสดงความกตัญญูบูชาเพื่อประกาศบาร,รมีธรรมมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาด้วยความเคารพนอบนบบูชาและเพื่อบูชาธรรมต่อพระอุปชาท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้สำเร็จสมความมุ่งมั่นตั้งใจความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบงังเอิญแต่บังเกิดขึ้นด้วยบารมีธรรมของพระผู้ปราบมาผู้ผลควา้าผลพบ เห็นประจักษ์ในพระธรรมกายการที่สิทธิอนุสิ์ได้ร่วมหล่อรูปเหมือนทองคำแทนองค์ท่านจึงเป็นการประกาศบารมีธรรมให้เลื่องลือไกลพร้อมเผยแผ่วิชาธรรมกายให้เป็นที่ประจักษ์ทั่วสังคมณทนจนถึงนานาอารยประเทศทุกเหตุอัศจรรย์ที่ปรากฏจะเป็นตำนานเล่าขานสู่อนุชนคนรุ่นหลัง ถึงความกตัญญูบูชาธรรมของเราสิทธิานุสิท์ผู้เคารพนอบนบในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารและน้อมปฏบิบัติบูชาด้วยความเทิดทูน